สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ ปีพศนี้ ทำการล้างรอบแรกมาแล้วนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับแต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่าเหรียญนี้ติดอยู่ที่ อันดับเท่าไหร่ของเหรียญ10 บาทที่หายากในปัจจุบันนี้นะครับท่าน อนาคตจะรุ่งแค่ไหนท่านคิดว่า และตอนนี้ราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็น UNC ประมาณเท่าไหร่และถ้าผ่านการใช้มันกับเหรียญนี้มาแล้วจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีอยู่นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่นานแน่นอนครับผมจะรับซื้ออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับปีพศนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อเลยนะครับสำหรับปีพศนี้แต่ผม ได้หาซื้อมาแล้วนะครับได้ประมาณ 5-6 เหรียญเนี่ยแหละครับท่านก็เป็นหมื่นเลยนะครับสำหรับ 5-6 เหรียญที่ผมเอามาเนี่ยก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่าน ก่อนที่จะไปดูว่าเป็นปีพศอะไรและติดอยู่อันดับที่เท่าไหร่ผลิตกี่เหรียญ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนั้น ดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีครับท่านนิกเกิลกับสีทองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเป็นปีพศอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก่อนรัชกาลที่ 9 ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านสวยงามประการนะครับเรามาไล่จากด้านล่างขึ้นไปหาข้างบนครับเนี่ยเบื้องหน้าพระองค์ท่านโอเคนะครับ แล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็มาด้านหลังครับ ไม่มีอะไร ไม่มีรอยบุบรอยขีดข่วนอะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับสวยงามประการนะครับเนี่ย มีก็นิดๆหน่อยๆครับตามที่เห็นอยู่นี้นะครับ สวยงามประการนะครับ สำหรับกรอบเฟืองครับนี่ครับกรอบเฟืองสลับเรียบสำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ครับ โอเคมากนะครับสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับเนี่ยสำหรับ กรอบเฟืองสลับเรียบนี่ครับ มีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆให้เห็น พอเป็นกระใสนี่นะครับท่านโอเคไหมครับสวยงามครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยอักษรเบรลนี่ครับ3 ตัว 4 ตัวนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับ สำหรับอักษรเบรลนะครับพ.ศ. 2541ครับท่านนี่ครับติดอยู่ อันดับที่ 3 ของเหรียญที่หายากซะด้วยนะครับท่านเนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับเนี่ยสวยงามประการนะครับ แล้วก็รับต่ำลงมาอีกนิด แม่น้ำเจ้าพระยาครับแล้วก็ลงมาล่างสุดเลย10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาหลีนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 ปีนี้นะครับท่านนี่ครับปี 2541 นี่นะครับ ติดอยู่ที่อันดับที่ 3 ของเหรียญที่หายากครับท่าน ผลิตอยู่ที่ 970,000 เหรียญครับท่าน 970,000 เหรียญเองนะครับท่านไม่ถึงล้านนะครับ 970,000 เหรียญเองครับท่าน ถ้าเป็น UNC นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ120 บาทแล้วครับปาเข้าไปแล้วครับเนี่ย UNC ครับ120 บาทครับ <coughs> ต่อ1เหรียญนะครับท่าน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่120 บาทหรอก120 บาทหรอกครับท่าน โอ้ยเนาะ จริงๆแล้วไม่ใช่120 บาทหรอกครับท่าน ที่ผมบอกว่า120 บาทนั้น คือเมื่อ5 หรือ 6 ปีก่อนครับท่าน แต่ตอนนี้แหละครับ ถ้าเป็น UNC ครับ เหรียญปีพศนี้ครับ 1,000 บาทครับสำหรับ UNC ครับท่าน เหรียญละ 1,000 บาทครับท่าน แต่เป็น UNC ครับเหรียญละ 1,000 บาทครับ แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วอยู่ที่ประมาณ700 ถึง 800 บาทครับท่าน700 ถึง 800 บาทครับสำหรับปีพศ 2541 นี้ครับ กำลังยุ่งวุ่นวายกันอยู่นะครับ UNC 1เหรียญ ต่อ1เหรียญ 1,000 บาทได้ชัวร์นะครับท่าน อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ สำหรับปีพศ 2541 เหรียญนี้นะครับท่าน ไม่ใช่ผมตีราคาเองหรอกครับ อาจารย์ทุกคนบอกมาครับทั้งที่ผมก็ไม่ค่อยจะรู้ราคาเหรียญเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าอาจารย์ไม่บอกผมก็ไม่รู้ครับ ผ่านกันใช้แล้ว700 ถึง 800ครับประมาณนี้ครับท่าน แล้วแต่ตามสภาพแล้วกันนะครับ แต่ UNC ครับตีไปเลยครับ 1,200 บาทครับ 1,000 บาทถึง2โอ้ยมั่วแล้วกู